6 ปี 3 รัฐบาล ไฮสปีด 3 สนามบิน อนาคตโครงการอยู่ในมือ CP ย้อนเส้นทางไฮสปีด 3 สนามบิน ครบรอบ 6 ปี จากจุดเริ่มต้นการประมูล สู่ปมแก้ไขสัญญาใหม่ บัตรส่งเสริมการลงทุนหมดอายุ จับตา CP เดินหน้าตอกเสาเข็ม หลัง BOI ยื่นคำขาดขยายบัตรส่งเสริมครั้งสุดท้าย ดันทุกฝ่ายหาทางออก เพื่อให้โครงการสามารถเดินหน้าตามกรอบกำหนดได้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel เราจะมาพูดถึงโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะครับ ผ่านไป 6 ปียังไม่มีการตอกเสาเข็มนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ การพัฒนารถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ผ่านการบริหารมาแล้ว 3 รัฐบาล ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่เริ่มยื่นซองประมูล กลุ่ม CP ออกมายอมรับว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน มีความเสี่ยงและได้รับผลตอบแทนในอัตราที่ไม่สูง ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเจรจาแก้ไขสัญญารวมลงทุนที่มีความยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2564 เพื่อผ่อนการชำระค่าสิทธิบริหารแอร์พอร์ตลิงก์ การก่อสร้างยังไม่สามารถเริ่มต้นได้ เพราะต้องรอการออกเอกสารเริ่มต้นงาน NTP ที่มีเงื่อนไขต้องมีบัตรส่งเสริมการลงทุนนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา เป็นอีกมหากาพย์ของการลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน จากจุดเริ่มต้นของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่จะผลักดันเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อต่อยอด Eastern Seaboard ที่มาพัฒนามากกว่า 30 ปี เพื่อเป็นประตูการค้าและการลงทุนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียแปซิฟิก ความสำเร็จของการพัฒนา EEC ต้องพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งสาธารณะที่เชื่อมการเดินทางกับกรุงเทพ จึงมีแนวคิดการพัฒนารถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน เพื่อสนับสนุนการเดินทาง การขนส่งสินค้า และเป็นปัจจัยบวกต่อการท่องเที่ยวเชื่อมต่อกรุงเทพมหานครเข้าสู่เมืองใหม่ EEC ในระยะเวลาการเดินทางไม่เกิน 60 นาทีนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เป็นหัวหอกสำคัญในการขับเคลื่อนมีรูปแบบเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการรัฐ PPP Netcourt ระยะเวลาสัมปทาน 50 ปี แบ่งเป็นออกแบบและก่อสร้าง 5 ปี เป็นระยะเวลาดำเนินการ 45 ปี ซึ่งผู้ชนะประมูลได้สิทธิบริหารโครงการระยะทาง 220 กิโลเมตร รวมการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ สถานีมักกะสัน 150 ไร่ รวมทั้งพื้นที่โดยรอบสถานีศรีราชา 25 ไร่นะครับ สำหรับการผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน เริ่มต้นประมูลในปีพ.ศ. 2561 โดยเปิดรับซองข้อเสนอเอกชนวันที่ 12 พฤศจิกายน 2561 มีเอกชนยื่นซองขอเสนอ 2 รายประกอบด้วย 1. กิจการร่วมค้า BSR ประกอบด้วยบริษัท BTS Group Holding จำกัด มหาชน บริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดมหาชน บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีฮอลดิ้งจำกัดมหาชน 2. กิจการร่วมค้าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ฮอลดิ้งจำกัด และพันธมิตรกลุ่ม CP ประกอบด้วยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ฮอลดิ้งจำกัด บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปจำกัดมหาชน บริษัทไชน่าเรลเวย์สาธารณรัฐประชาชนจีน บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับรฟท.ใช้เวลาพิจารณาข้อเสนอเอกชนราว 1 เดือน หลังจากนั้นวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2561 ได้เปิดซองข้อเสนอด้านการเงิน ผลปรากฏว่าข้อเสนอของกลุ่มกิจการร่วมค้าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ฮอลดิ้งจำกัดและพันธมิตร เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุด โดยต่ำกว่าเกณฑ์ข้อกำหนดตามเอกสารประกวดราคาหรือ TOR นะครับ ส่วนของเงินอุดหนุนรัฐตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.กำหนดไว้ไม่เกิน 1.19 แสนล้านบาทนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ท่ามกลางการพิจารณาข้อเสนอของกลุ่ม CP ขณะมีประเด็นในการพิจารณาข้อเสนอพิเศษที่ทำให้ต้องเจรจากับรฟท.เพิ่มเติมอาทิการขอขยายเวลาอายุสัมปทานจาก 50 ปีออกไปเป็น 49 ปี รวมเป็น 99 ปีนะครับ รวมทั้งขอให้ภาครัฐสนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ ขอให้ภาครัฐจ่ายเงินร่วมลงทุนตั้งแต่ปีที่ 1 จากที่กำหนดจ่ายเมื่อเดินรถ ขอชำระค่าลิขสิทธิ์บริหาร Airport Link Rail Link ในปีที่ 2 ถึงปีที่ 11 ของโครงการ จากที่กำหนดชำระภายใน 2 ปีเป็นต้นนะครับ ทั้งนี้จากข้อเสนอพิเศษที่หลากหลายของกลุ่ม CP นำมาสู่การเจรจารายละเอียดระหว่างคณะกรรมการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนโครงการและกลุ่ม CP นานถึง 1 ปี ก่อนจะมาสิ้นสุดการเจรจานัดสุดท้ายในวันที่ 11 กันยายน ปีพ.ศ. 2565 ปลดล็อกประเด็นแผนส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างโครงการ โดยกำหนดว่าหลังจากลงนาม 1 ปี รฟท.จะต้องออกหนังสือเริ่มงานก่อสร้างหรือ NTP นะครับ เพื่อให้เอกชนเริ่มงานก่อสร้างให้เสร็จภายใน 5 ปีตามสัญญา หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2562 เวลา 13:45 น.ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา โดยมีนายวรวุฒิ มาลา รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการบริหารทรัพย์สิน รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย และนายศุภชัย ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ และเป็นผู้ลงนามบันทึกความเข้าใจนะครับ นายศุภชัย ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ เคยออกมาระบุถึงการตัดสินใจร่วมลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ว่าเป็นโครงการลงทุนที่มีความเสี่ยง และได้รับผลตอบแทนในอัตราที่ไม่สูง แต่เหตุผลสำคัญที่สนใจและเข้าไปลงทุน เพราะเป็นโครงการพัฒนาที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประชาชน และสังคม ที่เครือ CP ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติมานะครับท่านผู้ชม ถึงแม้จะยากมีความเสี่ยงสูง แต่เครือ CP ต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ และดึงคนเก่งจากทั่วโลกมาช่วยกันทำให้สำเร็จนะครับ เพราะโครงการนี้เป็นโครงการสร้างพื้นฐานแรกของอาเซียนและ EEC ซึ่งจะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียน และส่งเสริมประเทศเพื่อนบ้านในแถบ ELMV ให้เติบโตไปพร้อมๆกัน แบบยั่งยืนไปอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม หลังจากลงนามสัญญา ก็ยังตอกเสาเข็มไม่ได้ เพราะติดปัญหาเวนคืนพื้นที่ และเอกชนต้องการให้ส่งมอบพื้นที่ 100% ก่อนเริ่มงาน โดยในระยะแรกต้องส่งมอบพื้นที่ช่วงสุวรรณภูมิถึงอู่ตะเภา ระยะทาง 170 กิโลเมตร รวมพื้นที่ 5,521 ไร่ ซึ่งขณะนั้นติดปัญหากรณีมีผู้บุกรุกบางส่วนติดจำนองที่ดินไว้กับสถาบันการเงิน 3-4 สัญญานะครับ ทั้งนี้ท่ามกลางการรอส่งมอบพื้นที่โครงการก็เจอวิกฤตโควิด-19 นะครับ ทางบริษัทเอเชียเอราวันจำกัด จึงยื่นขอรับการเยียวยารัฐบาล อันเนื่องจากสถานภาพเศรษฐกิจตกต่ำที่มีผลกระทบต่อการดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน เพื่อขอปรับปรุงข้อกำหนดและเงื่อนไขของสัญญาร่วมลงทุนนะครับ ท้ายที่สุดจึงเจรจาแก้ไขสัญญาในส่วนรายละเอียดการเริ่มจ่ายค่าสิทธิบริหาร Airport Link ตามที่เอกชนเสนอขอผ่อนจ่ายรวม 7 งวด แบ่งเป็นงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 งวดละ 1,067.11 ล้านบาท และงวดที่ 7 จำนวน 5,328 ล้านบาท โดยเมื่อลงนามสัญญาฉบับใหม่แล้วเสร็จ เอกชนจะต้องจ่ายค่าสิทธิรวม 3 งวด วงเงินรวมกว่า 3,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นยอดชำระย้อนหลังรวม 3 ปี ระหว่างปี 2564 ถึง 2566 ส่วนที่เหลืออีก 4 งวดจะจ่ายตามข้อกำหนดสัญญาภายในวันที่ 24 ตุลาคมของแต่ละทุกปีนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้จะแก้ไขแนบท้ายสัญญาฉบับใหม่ เพื่อเปิดช่องกรณีเกิดเหตุสุดวิสัยในอนาคต สามารถเจรจาปรับแผนบริหารโครงการกับเอกชนได้ โดยไม่ต้องแก้ไขสัญญาใหม่ เพื่อให้การบริหารโครงการคล่องตัวมากขึ้น และเป็นมาตรฐานเดียวกับสัญญาร่วมทุนอื่นใน EEC นะครับท่านผู้ชม สำหรับสถานการณ์แก้ไขสัญญาอยู่ขั้นตอนพิจารณารายละเอียด โดยรฟท.คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติร่างสัญญาใหม่ และลงนามแก้ไขสัญญาใหม่ ร่วมกับเอกชนคู่สัญญา บริษัทเอเชียเอราวันจำกัด ภายในเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 นี้นะครับ โดยรฟท.ยืนยันความพร้อมส่งมอบพื้นที่ช่วงสถานีสุวรรณภูมิถึงสถานีอู่ตะเภาแก่เอกชนครบ 100% รวมทั้งส่งมอบพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการของโครงการ TOD มักกะสันนะครับท่านผู้ชม ปมใหม่ CP ยื้อส่งเอกสารออกบัตรส่งเสริมการลงทุน สัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา กำหนดให้ออกหนังสือเริ่มงานก่อสร้างหรือ NTP จะต้องได้รับการส่งเสริมการลงทุน เพื่อให้มาตรการด้านภาษีสนับสนุนให้โครงการเดินหน้าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ขณะที่การแก้ไขสัญญาฉบับใหม่กำลังเดินหน้าอยู่นั้น เกิดวิบากกรรมอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินส่อแท้ง จากกรณีระยะเวลาของบัตรส่งเสริมการลงทุนที่บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ได้รับและขยายเวลาส่งเอกสารเพื่อออกบัตรส่งเสริมการลงทุนมาแล้ว2ครั้ง จนกระทั่งหมดอายุวันที่ 22 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ขณะที่การต่อเวลาครั้งที่ 3 สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน BOI มีมติไม่ต่ออายุและเป็นเหตุให้เอกชนยื่นอุทธรณ์ขยายเวลาออกบัตรส่งเสริมครั้งที่ 3 นะครับท่านผู้ชม เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2567 นายนฤตะ เลขาธิการ BOI ออกมาระบุถึงสาเหตุการไม่ต่ออายุบัตรส่งเสริมการลงทุน โดยระบุว่าบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ได้รับอนุมัติส่งเสริมจาก BOI เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2563 โดยยื่นขอขยายเวลาการยื่นเอกสารเพื่อออกบัตรส่งเสริมมา2ครั้งแล้ว ให้เหตุผลว่าจำเป็นต้องรอการแก้ไขสัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ทั้งนี้เดือนตุลาคม 2566 BOI ได้หารือกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ.และรฟท.ถึงความคืบหน้าของโครงการ ซึ่งเห็นตรงกันว่าควรเร่งรัดให้บริษัทดำเนินการตามโครงการโดยเร็วนะครับท่านผู้ชม ต่อมาเดือนมกราคมปี พ.ศ. 2567 บริษัทได้ยื่นขอขยายเวลาออกบัตรส่งเสริมครั้งที่ 3 BOI จึงสอบถามความเห็นจากสกพอ.และรฟท.ซึ่งให้ความเห็นว่าความล่าช้าของโครงการจะกระทบการพัฒนาโครงการพื้นฐาน และความเชื่อมั่นของประเทศ อีกทั้งการเจรจาแก้ไขสัญญาร่วมทุนไม่มีผลต่อการขอรับบัตรส่งเสริม จึงควรเร่งรัดให้บริษัทส่งเอกสารเพื่อออกบัตรส่งเสริมโดยเร็ว และไม่ควรขยายเวลาออกไปอีกนะครับท่านผู้ชม ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ.
2567 เลขาธิการ BOI ออกมาระบุว่า BOI ทบทวนคำสั่งไม่อนุมัติขยายเวลาการส่งเอกสารประกอบออกบัตรส่งเสริมครั้งที่ 3 ตามที่บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดได้มีหนังสืออุทธรณ์คำสั่งนะครับท่านผู้ชม BOI ได้เชิญเอกชนมาหารือและให้ข้อมูลเพิ่ม รวมทั้งประชุมร่วมกับสกพอ.และรฟท.โดยบริษัทได้เสนอแผนดำเนินการที่ชัดเจนขึ้น อีกทั้งแสดงความตั้งใจที่จะลงทุนโครงการนี้เร็วที่สุด แต่ต้องการเวลาในการหาทางออกเรื่องเงื่อนไขในสัญญาร่วมทุนนะครับ รวมทั้งหน่วยงานของโครงการก่อนที่ยื่นขอออกบัตรส่งเสริมนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ BOI เห็นว่าการขยายเวลาส่งเอกสารเพื่อออกบัตรส่งเสริมครั้งที่ 3 จะช่วยให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งสกพอ.และรฟท.มีเวลาพอสมควรในการเจรจาข้อสรุปร่วมกัน จึงขยายเวลาออกไป 4 เดือน จากสิ้นสุดวันที่ 22 มกราคม 2567 เป็นวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นี้นะครับสำหรับพรบส่งเสริมการลงทุนกำหนดให้ BOI ขยายเวลาการส่งเสริมเพื่อออกบัตรส่งเสริมได้ 3 ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 4 เดือนนะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จึงขอให้ทั้ง 3 ฝ่ายเร่งหารือหาทางออกร่วมกันโดยเร็วนะครับ เพื่อให้โครงการเดินหน้าตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสาร การขยายเวลาการขอบัตรส่งเสริมของโครงการเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะครับ ความเป็นไปเป็นมาของโครงการครับผม จากปีพ.ศ. 2561 นะครับ จนถึงปีพ.ศ. 2567 ในปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชม หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ